เรียบร้อยฮะ เรียบร้อย น้ำท่วมแล้วทุกคน สตรีมอยู่น้ำท่วมนะฮะ เพิ่งมาดูนะ โอ้โห ที่นอนหมดเลยนะ ตอนนี้คือน้ำท่วมหมดเลย ปิดทีวีปิดอะไรหมดแล้วนะ น้ำไหลมาจากทางนี้เนี่ย คือเข้ามาถึงตรงนี้นะดูดิ ให้ตายเถอะ ผมเล่นอยู่ตรงเนี้ย แล้วดีไฟไม่ช็อตนะ ไฟอยู่ตรงนี้ผมยกขึ้นไปเนี่ย ไฟไม่อยู่ตรงนี้นะ โอ้โห พระเจ้า คือท่วมหมดเลย ต้องเก็บของทุกอย่างขึ้นข้างบนหมดเลย <sighs> เซ็งว่ะ ดีรองเท้าไม่ลอยหายนะทุกคน คือมันเข้าตรงเนี้ย เข้าตรงตะเข็บประตูเนี่ย ที่มันเป็นรอยมดเดินอยู่เนี่ย ให้ตายเถอะ โอเค ก็อาจจะได้สตรีมหรืออาจจะไม่ได้สตรีมอีกนะ เราไม่มั่นใจนะฮะ อาจจะลงคลิปนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆนะ เออ เดี๋ยวขอเก็บย้ายของก่อนนะทุกคน โอเคฮะ เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตอีกทีนึง